สวัสดีครับ สุภาพพาเลาะกินมาเห็ดกับข้าวครับวันนี้ วันนี้เราจะมาเห็ดเมนู แกงเห็ดครับผมแกงเห็ดนางฟ้าครับผม แกงเห็ดนางฟ้าแซ่บๆพี่ให้น้องเบิ่งครับผม มาอันดับแรกเราก็ต้มน้ำ ต้มน้ำให้มันเดือดครับผมเดือดแล้ว ขาดไม่ได้ครับปลาแดกครับ ใส่ลงไป ของแซ่บ แนวแซ่บแนวนัวครับผม ผงนัวใส่ลงไป ผมตำไว้ด้วยครับ พริกครับผม วันนี้ผมมีหยังครับผมไม่ได้ ได้แต่ของ ได้แต่แกงเห็ดนางฟ้าวันนี้ผมมีหยังกิน ล้างโคกนะพ่อผม ไป น้ำร้อนนะครับผม พอน้ำร้อนเขาใส่อันนี้ก่อนครับผม ใส่เห็ดก่อน ไอใส่อัน บักบวบครับผม เว่าผิด มันสุกยากครับบักบวบใส่ก่อนเพิ่นก็ เห็ด ใส่บักบวบแซ่บๆครับผมได้เห็ดนางฟ้ามาเมื่อนี้ ซื้อเห็ดนางฟ้ามาจาก โรงงานครับผมโรงงานเพิ่นขายเห็ดนางฟ้า ได้ซื้อมาถุงหนึ่งเศร้าบาทได้หลายหลายครับผม อ่ะบักบวบลงไปครับผม หมดแล้วบ่เนาะบักบวบมันสุกยากครับผม โอ้ผม ผมใส่ผักอีตูหลายผมมักผักอีตู มักกินผักอีตู ผมว่าใส่หลายมันหอม ใส่เข้าไปแล้วเนาะพี่น้อง ใส่หลายมันก็หอม ขาวบวบสุกจะขาวครับผม นะครับ บักบวบเริ่มสุกแล้วเอาก็เอาเห็ดลงเลยครับผม จะใส่น้ำหลายนะครับผมแกงเห็ดใส่น้ำคุกคิกคุกคิกพอดีสดครับผม มันจะแซ่บ บ่ต้องใส่น้ำมันถ่วมเลยเพราะว่าเห็ด เวลาเอาต้มมันก็จะยุบครับผม เอาใส่ลงไปเลยครับผม โยนลงไปเลย ใส่เห็ดก่อน แป๊บเดียวครับผม ตายเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง สุกเร็วกับเห็ดนี่ บ่คือแนวอื่น เนี่ยสุกแล้วครับผม บ่ได้ บ่ได้เห็ดยากแกงเห็ดนางฟ้าครับผม ซิมบาทนี่ ผมซิมมากันนะ สำนีก็แซ่บพี่น้องเลยผมขาดน้ำปลาครับผม ใส่น้ำปลาไป อ่ะแล้วแล้วกันสุดท้ายก็วานซะ ครับอีตูครับผม เห็ดยังเหลืออยู่ทางใต้อยู่ ผักอีตูหวานเลยครับผม หวานลงไป จบครับพี่น้อง แล้วแหละซ้ำนี่แหละครับผม เรียบร้อย มาครับมากินน้ำมากินน้ำกันมาสุขุสุขคนเด้อครับผม กราบสวัสดีครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลครับมาพบมาพ่อคือเก่าสำหรับสุภาพพาเรากินครับ มื้อนี้กับพี่น้องก็ได้เห็น ผมเห็นวิธีแกงเห็ดนางฟ้าครับผม มื้อนี้ก็มีแกงเห็ดนางฟ้า มีเจียวบองครับผม มีไข่ข้างหังครับผม ไข่ข้างหังมีลูกความได้ครับผมหน่วยนี้ออกลูกเป็นคนเต็มหนึ่ง เนี่ยพี่น้อง มาพี่น้องสุขุสุขคนครับ มากินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำน้ำกันมาสุขุสุขคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บุญนะพี่น้อง นะ สำหรับคลิปนี้กับฝาก กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเพื่อจะเป็นกำลังแรงใจ ในการสั่งคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งสุขุสุขคนครับ นะบอกว่าหลายครับวันนี้ครับ มากินคือเก่า แกงเห็ด แกงเห็ดแซ่บๆครับผม สดน้ำแกงเห็ดก่อนผม เป็นจังได กินเช้าๆเนี่ยเป็นอาจจะมีแห้งท้องผม แซ่บพี่น้องเลยแซ่บ เขาติดมือคือเก่าครับผม มาครับมาครับมาสุขุสุขคนล้างไม้ล้างมือมาเลยครับผม แซ่บๆเฮามานี่ อืม ครับครับพี่น้อง แกงเห็ดนางฟ้า ใส่บักบวบใส่ผักอีตูครับผม จำหนักมันครับผม ไข่ข้างห้างครับผม นี่กับบรรยากาศ อยู่ห้องคือเก่าครับผม ก่อนไปเห็นงานคือเก่า กินข้าวอยู่ห้องครับผมก่อนไปเห็นงาน อันนี้ผมแกงแบบบริใส่ปลาบริใส่อย่างไรครับผมแกงใส่ผักใส่บักบวบ ผักอีตูผักบักบวบ เมื่อเท่านั้นครับผม เครื่องปรุงผมก็ใส่ชูรส ใส่ชูรสใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาหมดเท่านั้นอะไรครับผม ไม่ได้ตัวพี่น้องหมดเท่านั้นอะไรแกงเห็ดแกงง่ายเลย แกงแบบอีสานบ้านเฮานะพี่น้อง ฝากกดติดตามมาเด้อครับพี่น้องเอ้ย จะได้อยู่กับพี่กับน้องเถิงครับผม สดน้ำแกงเห็ดบดแซ่บครับ ผักอีตูใส่ เป็นถาด อยู่ประมาณเหลือหน่อยหนึ่งครับผม แจ่วก็ซื้อมาจากตลาดนัดครับผม ผมไม่ได้ตำเองครับผม แซ่บอยู่ดูครับผม นะครับพี่น้องทุกคน ข้าวติดมือคือเก่าครับผม สุภาพกินข้าวไหนติดมือยามนั้น แซ่บคักครับผม ผักอีตูนี่มักคักครับผักอีตูนี่ แกงเห็ดจำเจียวปลาร้าหมดเท่านั้นแหละครับผม เป็นคนกินอย่างไรเนาะครับผม เป็นลูกแหละครับผม จะเป็นลูก ผมเบิ่งกันดูครับผม กินยังมันได้เลยเป็นลูกเลยครับผมนี่ อือแกะออกเลยครับผม ขน เหลือแต่ไข่กระดันนี่ครับผม เป็นไข่กระดันอยู่ครับผม อ่ะกินได้คือเก่า อืม มันครับผม มันมัน ผมจำเจียวเด้อ ผมว่ามัน อืม อืม ผมปลาไหลจังหน่อยครับผม นะครับพี่น้อง ผมจะว่าจะบ่หมดดอกถ้วยนี่มันใหญ่เว้ย อื้อหือ หมักบวบครับพี่น้อง หน่วยละห้าบาทซื้อที่ตลาดนัดหมักบวบ ใช่พี่น้อง โอ้ย น้ำหูน้ำตาไหล สำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผม ก็ฝากกดติดตาม ช่องสุภาพพาเลาะกินนะครับผม ไปในไม้ในมือกับกดติดตามกันจะได้ เห็นให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งสุขุสุขคนครับผม สำหรับวันนี้ผมยังหลายหาอยู่ดีมีสุขุสุขคนคิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผม สำหรับวันนี้มีคำว่าสวัสดี